วินัย ไกรบุตรอดีตพระเอกดัง หลังหายหน้ารักษาตัวภรรยายอมให้มีลูกเพิ่ม เกิดมาเสริมชีวิต นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเมฆวินัย ไกรบุตรที่เจ้าตัวออกมาประกาศข่าวดี ภรรยาเอตั้งครรภ์บุตรคนที่สาม หลังปิดมานานหลายเดือน เรียกได้ว่าทำเอาสนั่นวงการบันเทิงเลยทีเดียว โดยเขาเองมั่นใจว่าการมีลูกคนนี้ช่วยเสริมชีวิตแน่นอน โดยบอกว่าแล้วเราก็คิดว่าลูกคนนี้ขอเป็นลูกที่มาเกื้อมาหนุนเรื่องของกิจการครับน้องเมอหมอดูประจำหมู่บ้าน เขาไปดูในเพจได้ หมอดูดวง หมอวสุประจำหมู่บ้านเลย เขาบอกว่าลูกคนนี้จะมาค้ำจุนพ่อแม่ แล้วก็ทำให้ผมดีขึ้น พอลูกคนนี้มาอาการของผมก็จะดีขึ้น กิจการก็จะดีขึ้นทุกๆอย่าง จะเกื้อหนุนพ่อกับแม่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวรูม ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ